รายได้ลบรายจ่ายแล้วมันก็จะเหลือกำไรเอาว่าผมจะให้เป็นกำไร สุทธิแล้วกันเป็น net profit ปี 61 4,975 ล้านบาทนี่โหดีนะปี 62 6,081 ล้านบาทกำไรเพิ่มขึ้น ปี 63 5,204 ล้าน drop นิดนึง ไม่รู้ไปจ่ายตรงไหนมาปี 64กลับสวิงเพิ่มขึ้นอีกเป็น 6,100 ล้านบาท มาปี 65 ขึ้นเลย 7,604 ล้านบาท กำไรก็ขึ้นไปจากปี 61 จากโควิดเนี่ยก็ 2,000 ล้านบาท สินทรัพย์เพิ่มขึ้น กำไรสุทธิเพิ่มขึ้น นะฮะแม้แต่กำไรต่อหุ้นก็ยังเพิ่มขึ้นด้วยปี 61 1.33 บาทต่อหุ้นนะ ปี 62 1.63 บาทต่อหุ้น นะปี 63 1.4 บาทต่อหุ้นนะปี 64 1.64 บาทต่อหุ้นปี 65 2.04 บาทต่อหุ้นเป็นไงครับ กำไรต่อหุ้นเขาเพิ่มขึ้นตลอดเลย งบดุล นะ งบกำไรขาดทุน เห็นภาพตัวเลขแล้วยังต่อไปเราก็ต้องมาดูว่า ช่วงที่เขาบอกว่า กำไรเขา drop ปี 63อ่ะทำไมเขาไม่โตขึ้นจากปี 62 แต่ว่าปี 64เขาเพิ่มขึ้นแล้วแต่เรามาดูว่า 63 กำไรเขาลดลงทำไมเหรอทำไมเขาไม่เติบโตขึ้นไม่เติบโตขึ้นไปเดี๋ยวมาดูเจาะรายละเอียดทีนึง งบกระแสเงินคือ CFO คือ Cash Flow from Operating Activity คือ เขามีเงินสดสุทธิ จากกิจกรรมในการดำเนินงานเขาอ่ะคือ CFO เนี่ยเป็นยังไงเนาะมันติดค่าบวกค่าลบนะดูเลยหนึ่ง เขามีกำไรมา 7,550 ล้านบาทถูกบันทึกเป็นบวกนะฮะ มีค่าเสื่อมถูกบันทึกเป็นค่าตัวเลขบวกคือ 3,647 ล้านบาทเห็นไหมกำไรเขา 7,551 อันนี้คือปี 65 นะไปขาดทุน ไปลงทุนในบริษัทย่อยคือบริษัทเขาจะเป็นบริษัทที่ บริษัทใหญ่ขึ้นละเขาก็จะไปลงทุนในบริษัทลูกบริษัทย่อยอะไรแล้วแต่ปรากฏว่าเขาไปขาดทุนอยู่ที่ลบ 1,800 ล้านบาท เนี่ย ลูกหนี้การค้าและลูกหนี้อื่นๆเขาเป็นลูกหนี้บันทึกเป็นลูกหนี้ก็มีลูกหนี้อยู่ลบ 4,000 ล้านบาทและเป็น ในฐานะที่เขาเข้าไปเจ้าหนี้ด้วย เขาขายไฟฟ้าให้กับไหนทางหน่วยงานรัฐหรือทางเอกชนโรงงานอุตสาหกรรมที่ไหนแล้วแต่ นะฮะเขาขายไฟฟ้าให้เขาก็เป็นเจ้าหนี้เขาถูกบันทึก ก็ได้ที่ 4,500 ล้านบาทอันนี้คือ CFO นะนี่มาดู CFI CFI คือ Cash Flow from Investing Activity คือ เงินสดสุทธิจากกิจกรรมในการลงทุนนะเขาไปลงทุนอะไรมั่งดูได้เลย เงินสดจ่ายซื้อเงินลงทุนในบริษัทย่อย นี่เห็นไหมเขาอาจจะไปร่วมกิจการร่วมค้ากับบริษัทย่อยครับอันนี้ติดลบ เอาเงินไปลงทุนไง พอเอาเงินควักไปปุ๊บเนี่ยมันติดลบทันทีนะก็ถูกบันทึกเป็นค่าติดลบ เงินสดสุทธิจากการกิจกรรมลงทุนนี้เขามี1บริษัทร่วมค้างเขาได้มาติดบวกแล้วเขาไปลงทุนเพิ่มอีกลบ 10,000 ลงทุนเพิ่มอีกอันนี้หนักเลยแล้วก็มีเงินสดจ่ายซื้อสินทรัพย์ถาวร เขาอาจจะซื้อที่ดิน ซื้ออาคารสิ่งปลูกสร้าง อยู่ที่2-2,587 ล้านบาทอันนี้เขามีติดลบอยู่ รวมเบ็ดเสร็จแล้ว CFI ของเขาเนี่ย Cash flow from investing activity เขาติดลบอยู่ที่ลบ 6,870 ล้านบาทดู CFF เอาลงทุนหนักแล้วเอาเงินจากไหนก็คือ CFF เนี่ยคือ Cash flow from financing activity คือ เงินสดสุทธิจากกิจกรรมจัดหาเงินก็คือเงินกู้เนี่ยจากสถาบันการเงินต่างๆ หรือจากหุ้นส่วนนะเดี๋ยวดูกันนะเงินสดรับ ไปกู้ยืมมา 24,000 ล้านบาทอันนี้เป็นบวกเขาถูกบันทึกเงินเข้ามาไง มีการจ่ายกู้ยืม ก็ส่วนต้องจ่ายคืนด้วยไอ้ปีที่แล้วกู้มาก็ต้องจ่ายคืนลบ 19,000 ล้านบาท เอาทั้งเงินสดที่กู้ยืมมาติดค่าบวก 24,000 ล้านบาทเอามาลบสิ่งที่เขาจ่ายไป คืนเงินไปอ่ะลบ 19,000 ล้านบาทคืนไปปุ๊บ CFF มีบวก คือเอาเงินมาเยอะกู้เงินมาเยอะมันเลยติดค่าบวก CFF นี่ติดลบดีนะ เพราะไงครับเพราะคุณมีขีดความสามารถในการคืนเงินเยอะไงคุณเลยติดค่าลบ